ตอนนี้ผมอยู่ที่ในวัดพระแก้วมรกตนะครับ ที่ผมจะเดินออกไปนี้ก็คือ ทางบรมมหาราชวัง เขาเริ่มเคลียร์คนออกแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ถึงเวลาต้องปิดแล้วนะครับ เป็นนักท่องเที่ยวที่ก็เริ่มเคลียร์ออกกลุ่ม เกือบจะท้ายๆฮะแต่ข้างนอกไม่ให้เข้ามาแล้วนะครับ ส่วนพระบรมมหาราชวังนี่ก็คงจะได้ดูผ่านๆนะครับ เพราะเวลาตอนนี้เขาปิดแล้ว บางจุดเขาไม่เปิดให้เข้านะครับ เนี่ย อย่างที่ใส่ อันนี้มากั้นไว้เนี่ยคือไม่ให้เข้าแล้วนะครับ เนี่ยจะจะได้ชมรอบนอกจนถึงทางออก แค่ผ่านๆเพลินๆนะ เต็มไปด้วยทัวร์นักท่องเที่ยว ที่จริงเหลืออีกเยอะนะครับ ที่เดินยังไม่หมด แต่ผมมาเวลานี้เข้าไม่ได้แล้ว นี่เขาก็ปิดครับเนี่ย พระที่นั่งอมรินทร์เนี่ยปิดแล้วไม่ให้เข้าแล้วครับ ทางด้านซ้ายเคลียร์คนออกอย่างเดียวครับตอนนี้
Esiste come sala dei Altroni, perché da otto, da ottavo fino adesso è
จุดนี้เป็นไฮไลท์ของพระบรมมหาราชวังที่คนมา
cambiato.
เห็นนะ ทางประตู ด้านในเขาไม่ให้เข้าไปแล้วนะครับ ก็ได้ดูแต่ด้านนอกนะ ถ้ามาเร็วก็จะได้เข้าข้างในอาคาร แต่ตอนนี้ปิดแล้วนะครับ นี่ใกล้ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ ก็จะให้ดูเรื่อยๆจนถึงทางออก เห็นนะครับ ผมเห็นประตูทางนี้ ประตูทางนี้ก็ไม่ให้ไปแล้วนะครับ อ่า ทางเข้า เดี๋ยวนะครับ ถ้าเป็นปกติทางนี้จะเป็นทางเข้าเข้าได้ ที่เขาคงไม่ให้เข้าเขาปิดให้เดินออกทางเดียวอยู่แล้ว นี่เป็นไฮไลท์ ของพระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้วสวัสดีครับ
Ils vont bloquer, tu vois, les, les accès au voyage.
ก็มีครั้งหนึ่งเคยไปเที่ยวพนมเปญนะครับ เคยเข้าเที่ยวพระราชวังเคมรินทร์นะ รูปแบบแผนผังที่เขาทำไว้เหมือนกับวัดพระแก้วมรกตวัด พระบรมมหาราชวังเราตอนนี้ เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ทำแผนผังทุกอย่างเหมือนกัน เนี่ยเขาก็จำลองไปจากนี้คนสร้างก็ น่าจะเป็นช่างผู้คุมงานจากไทยคนที่สร้างก็คือ น่าจะเป็น ในช่วงรัชกาลที่หนึ่งหรือที่สองของไทยก็คือลูกหลานของราชวงศ์จักรีที่ส่งไปครองเมืองนั่นแหละครับเป็นคนสร้าง เพราะว่าหลังคานี้ยังชัดเจนมากนี่ครับสีเขียว เหลืองแดงเนี่ย หลังคานี่รูปแบบมาอย่างเดียวกันเป๊ะเลยครับ แล้วก็กรุงพนมเปญตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงของไทยตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ฉะนั้นริมฝั่งแม่น้ำโขงของเขา
来，大家来，我们站在这个地方就可以可把一大洞拍下来了。来，大家来，我们站在这里啊，我帮大家拍一张，我们就可以说是来到皇宫里面玩了啊！
ก็ วางผังเมือง ไว้แบบ ของริมฝั่งเจ้าพระยา เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ทุกอย่างที่ริมฝั่งที่แถวรอบๆพระบรมมหาราชวังเคมรินทร์
全部叫过来啊！我们全部过来，来，大家来，我们四川的全部来，
จะเป็นที่สถานที่ราชการหรือเป็นวังของเจ้านาย
来来这边来，四川的来，
มี วัด บ้านเรามีวัดโพวัดพระเชตุพน
啊来啊，来到皇宫就是要把这一栋造型的
ของเขามีวัดอรุโนมาก็อยู่ด้านทิศเดียวกัน
拍下来，就等于说是我们已经来到了啊。
รูปแบบแผนผังเหมือนกันหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูจุดหนึ่งที่
回去朋友们问啊，皇宫长得怎么样啊？你给他看一下啊。
ทำเลียนแบบแล้วก็เท่ากันแล้วก็ทำสีสีเดียวกันเป๊ะเลยครับอันนั้นอีกตัวนึงครับสีน้ำเงิน
来，过来过来啊，看一下就行了，看一下，二四六八十
อันนี้นักท่องเที่ยวนะครับ
二十四、十六、十七、十八、十九个好了啊，来，
เขาจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
来，我们看一下，สวัสดีครับป๋า โอ้ใช้สามกล้องซ้อนเลย <laughs> อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวทำไลฟ์สดอ่ะป๋า
<laughs> ให้ถ่ายให้บอ ครับ ครับ ก็มาอันนี้เป็นชิปครับ
อ๋อคลิปทำคลิปเหรอ
ครับผม
来大家看一下啊，看这里来大家，
พี่พูดได้ภาษา
看这里，看这里，来，一、二、
หากินได้สบาย
再加来，
<laughs>
一、二、三，哎。
นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับไม่ตัดคลิป นะ ตอนนี้เขาระบายนักท่องเที่ยวออกมันไม่เยอะ เพราะตอนนี้เลยเวลา แล้วครับเข้าไม่ได้ออกได้อย่างเดียว ตอนที่ถวาย บังคมพระบรมศพผมมาครบเก้าครั้งนะครับ ตามรัชกาลที่เก้า ตอนพระเจ้าอยู่หัวเข้าคิวบางบางทีมาเข้าคิวยาวมากมาจากสนามหลวงก็ทนรอ มาบางวันก็ช่วงท้ายๆก็ไม่ได้คิวมากแต่เข้าคิวที่จะเข้าถวายบังคมนี้ นานมาก นี่ครับตัวที่ผมบอกว่าที่พระราชวังเครมลิน ทำเหมือนและก็เกือบเท่าหรือเท่ากันเป๊ะคือองค์นี้ปราสาท จำลององค์นี้ อ่าผมเคยเคยไปเที่ยวเนาะ ผมก็จนทึกทักนะว่าทำไมเอารูปรัชกาลที่แปด ไปติดในพระราชวังเครมลินนะ พอ อ่านแปลจากภาษาออกมาก็คือ เป็น พ่อของ พระเจ้าสีหนุ <laughs> ที่รัชทายาทองค์รัชทายาทที่ส่งไปครอง พนมเปญ ตั้งแต่สมัยเป็นเมืองขึ้นของไทยนะครับลูกหลานรัชกาล ราชวงศ์จักรีเนี่ยเหมือนรัชกาลที่แปดมาก นะครับ เตรียมออกแล้วนะครับจากพระบรมมหาราชวัง อาลัยอาวรณ์อาดุล นานๆได้มาทีแปดปีที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตนะ เข้ามาเยือนเป็นครั้งแรกหลังจากครั้งโน้นมา อ่าก็จะเก็บนี้ไว้ใน YouTube Facebook ไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะ ผมก็จำไม่ได้นะครับตอนมาถวาย บังคมพระบรมศพคือ ปราสาทองค์ไหนน่าจะเป็นองค์นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจผมจำไม่ได้แล้วมันนาน ก็ มาสมัยนั้นมาทีไรก็น้ำตา ซึมคอทุกรอบครับ มันไหลออกเองอ่ะมันก็คือร้องไห้ ก็ก็ก็แปลกอยู่เหมือนกันครับตอนแม่ผมเสียผม ไม่รู้ผมจำไม่ได้ผมอาจจะ ซึมช่วงที่เสียคือทำใจไว้ได้แล้วก็คือ ก็ร้องไห้ทีเดียวหรือประมาณตอนที่เผาอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนพระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต ก็ บอกไม่ถูกครับคือรู้ว่าท่านเสด็จสวรรคตก็คือร้องไห้โฮออกมาเลย อ่านั่งดูข่าวบางทีก็ ร้องไห้ออกมาเป็น คือหลังๆก็ไม่ได้สื่อซื่นแต่น้ำตาคลอเกือบทุกรอบที่ดูข่าว น้ำตาคลอทุกครั้งที่มาถวาย อ่าที่มาไหว้ฮะไม่ได้ถวาย แล้วก็วันถวายพระบรมศพผมก็เสียดายผมไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้ดูผมมีโอกาสได้เข้าชั้นในด้วยครับเพราะว่า ผมไม่รู้ว่า ตอนนั้นผมเดินตามจิตอาสาที่เขาผูกคอผมผมไม่รู้ว่าเขาเป็นจิตอาสาหรอกครับ เขาเดินเข้ามาผมได้เดินเข้าถึงชั้นในในขณะที่ประชาชนอีก หลายแสนคนเนี่ยที่มาปูเสื่อปูสาดได้นอนรอไปจนถึงพระบรมราชรูปทรงม้าได้ดูตาม จอโปรเจคเตอร์ ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่โทรศัพท์มันก็ไม่ได้ดีขนาดนี้ก็เลยไม่ได้เก็บคลิปเก็บ รูปอะไรที่สำคัญไว้เสียดาย ช่วงประวัติศาสตร์ แต่บางครั้งก็ เกิดแก่เจ็บตาย มันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ ทุกคนก็ ต้องไปด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มีใครรอดแม้แต่พระพุทธเจ้าเป็นต้นมา ทั้งทั้งที่รู้ก็ยังอาลัยอาวรณ์ วันนี้ยังห่อเหี่ยวที่พูดนี่พอมาเห็น เห็นตรงนี้ เดี๋ยวผมจะออก ออกแล้วนะทางนี้เขาบีบไม่ออกแล้วก็ให้ดูบรรยากาศ ข้างในพระบรมมหาราชวังชัดๆว่าเป็นแบบไหน วันที่ผมมานี่ถือว่าโชคดีนะครับไม่ได้เข้าคิวมาจากสนามหลวง ออกจากนี้ผมจะไปตลาดท่าเตียนก่อนนะครับก่อนที่จะมาดูไฟ ยามค่ำคืน เขาไม่ให้ออกทางนี้ด้วย เขาให้ไปออกด้านหน้าด้วย อันนี้เขาจะมีห้องน้ำหรือเปล่าครับ ถ้าอยากเข้าห้องน้ำต้องเข้าไปจากที่นี่ ปิดไปแล้ว เหมือนห้องน้ำก็ปิด เขาให้ไปทางออกนี่อย่างเดียวเลย
不用申请签证了，不用盖个图章就可以来泰国玩了啊！以前要有图章的。
โอ้หลายด้านปิดนะเราเข้ามาช้าอีก
然后这栋是皇家的博物馆啊，但是现在在维修。泰国国花是那个我叫啊，呃，我们叫那个莲花，它是一串的黄色的下来，金莲花。
ให้ดูยันถึงทางออกเลยนะว่าเป็นยังไง
不是不是，这个是茉莉花而已啊。
ให้ดูบรรยากาศ ภายในพระบรมมหาราชวัง ก็ น่าจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าถ้าจะเข้าห้องน้ำผมต้องไปเข้า ที่นี่ แต่ก็ได้เดินย้อนกลับมาไกลไม่ได้ปวดเท่าไหร่ ดูเด็กนอนหงายปากเลย เดี๋ยวนี้จะเป็นทางออก ผมไม่รู้ ภาพจะนิ่งขนาดไหน ผมใช้ระบบกันสั่น ฝน ออกแล้วนะครับ
ถึงประมาณสองร้อยสามร้อย